Keynote Speaker ปาฐกถานำ พูดในแง่ของพุทธศาสนิก และฝรั่งที่ใจไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกนะเป็นพวกเยาวชนนะ แล้วคนมาฟังหลายร้อยคน แล้วก็มีมีล่ามด้วยแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส นี่ผมพูดเนี่ยมัน climate change ด้วย และพูดถึง violence ด้วยตอนนี้มันกำลัง ความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วก็พูดถึงเรื่อง ช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน ผมเห็นว่าสามประเด็นนี้มันไปด้วยกันหมดเลยนะไปด้วยกันหมด
I I I met Nicola.
มองในแง่ของพุทธเนี่ย
She want to invite you also to
พุทธเจ้าสอนเรื่องอกุศลมูลสามโลภโกรธหลง และเวลานี้ไอ้ทุนนิยมเนี่ยมันเป็นตัวนำในทางเรื่องโลภโลภะเลยเยอะ แต่โลภะนี่มันไม่ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวมันก็เข้าไปเกี่ยวกับอำนาจด้วย แล้วก็ความหลงด้วยโลภโกรธหลงทั้งหมดอยู่ในทุนนิยมแท้ๆเลย มันเป็นเหตุให้คนจำนวนน้อย รวยมาก มีอำนาจมาก คนจำนวนมาก เดือดร้อน เนี่ยอันนี้ก็เป็นเกิดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน และเมื่อมีช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนคนรวยเอาเปรียบคนจน ฝรั่งเอาเปรียบแขกอะไรพวกนี้มันก็ต้องเกิดความ violence ไม่เป็นปัญหา ส่วน climate change เนี่ยก็ตอนนี้เพิ่งจะมาตื่นเต้นกัน แต่ที่จริง มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่า เราอยู่กับธรรมชาติมา อยู่ธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างคนไทยแต่คนที่ถือพุทธเนี่ย แม้แต่ภาษาไทยเองเนี่ยเราเรียกแม่น้ำ แม่พระธรณี ภาษาไทยเองนะเนี่ยแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงนี่แม่ทั้งนั้น แต่เผื่อขุนยมเนี่ยก็ มันเป็นพ่อเป็นแม่กันหมด เนี่ยพอเราสมาทานทุนนิยมเนี่ยเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่สมาทานทุนนิยมมากกว่าประเทศอื่น เยอะเลย และทุนนิยมของไทยเนี่ยมันไปกับเผด็จการด้วยกันด้วย บ้าอำนาจบ้าเงิน ศาสนาพุทธในเมืองไทยเนี่ยเป็นในรูปแบบพิธีกรรม มากกว่าเนื้อหาสาระ เพราะถ้าคุณเข้าหาเนื้อสาเนื้อหาสาระศาสนาพุทธแล้วก็ต้องเห็นเลยว่าโลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นตัว ประเด็นที่ร้ายแรง และความโลภเวลานี้มันระบบเศรษฐกิจทั้งหมด มันไม่ใช่โลภอย่างเดียวมันโกรธหลงด้วย และ climate change พูดตรงไปตรงมาเลย ไอ้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นตัวทำลาย เนี่ย บริษัทใหญ่ๆแม้ในเมืองไทยเองเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาเราเนี่ยบริษัทใหญ่ๆ ทั้งนั้นทะเลเอ่ยอะไรเอ่ย เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดเราไม่เปลี่ยนความคิดขั้นพื้นฐานเนี่ย เพราะเรายังนึกว่าธรรมชาติเนี่ย มารับใช้เรา เราเห็นต้นไม้ที่เราจะจะตัดเพื่อหาเงิน แผ่นดินก็จะขุดจะเจาะอะไรเนี่ยตอนนี้เมืองไทยจะเจาะเหมืองทองอะไรใช่ไหม มันก็เจาะในเมืองกรุงเทพเนี่ยก็เจาะลงมาจนจะทรุดจนไปหมดแล้ว ทำตึกสูงๆเพราะเราไม่เคารพธรรมชาติ และพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เคารพธรรมชาติ ให้เห็นนะ อย่างถ้าคุณไปที่ลาดักเนี่ยเขาเห็นเพื่อนมนุษย์เนี่ยเป็นแม่เลย เหมือนอย่างที่ของเราเองเคยเห็นว่าแม่พระธรณีแม่พระสุธาแม่น้ำ คนเราเนี่ยเห็นธรรมชาติเป็นพ่อเป็นแม่ เราจะเปลี่ยนทัศนคติ ที่ถ้าเราเห็นว่าไอ้เนี่ยเป็นเพียงทรัพยากร เราก็จะเอาใช้ประโยชน์ และประโยชน์จะได้ใครก็ได้คนรวยไม่ได้คนจน และเมื่อเมื่อปัญหาทางธรรมชาติมันวิปริต ที่เรียกว่า climate change เวลานี้คือมันวิปริตทางธรรมชาติเวลาวิปริตนั้น คนจนจะต้องเดือดร้อนมากคนรวย เป็นของของธรรมดาและบางแห่งเนี่ยอย่างเมืองไทยเนี่ยเราไม่รู้สึกเลยนะ เพราะผมว่าอาจจะภายในสิบยี่สิบปีเนี่ยกรุงเทพอาจจะจะน้ำท่วมทั้งหมดก็ได้ เพราะเราอยู่ใกล้ทะเลมากเลยแล้วเราไม่ดูแลเลย เนี่ยผมพูดตลอดเวลาเลยแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ถุงพลาสติกเต็มไปหมดเลย นะ ทำไม ถ้าเราเคารพแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะไม่จะไม่ทำ อันตรายกับแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่ทำอยู่เวลานี้ ทำไมผมเด็กๆเนี่ย เราว่ายน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาจับปลาจับกุ้งกินเป็นของธรรมดาเลย นกนางนวลเต็มไปทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้มันเป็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 นอะไร มันเป็น มลพิษไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งที่เรียกว่า climate change เนี่ยอีกนัยยะหนึ่งคือ climate change มันไม่ได้หมายเพียงเรื่องของดินฟ้าอากาศเท่านั้น มันหมายถึงสภาพธรรมชาติทั้งหมด เราจะต้องเปลี่ยนอย่างอย่างอย่างฉกรรจ์เลย แล้วผมก็ดีใจนะที่ผู้นำศาสนาเอามามาพูดเรื่องนี้ ทั้งทะไลลามะแม้ทั้งโป๊ปฟรานซิส แต่ผมไม่เชื่อเลยว่า สังฆราชไทยจะพูดเรื่องนี้ ถึงพูดคงไม่รู้เรื่องเพราะแกไม่รู้เรื่องพอ คุณจะพูดเรื่องนี้คุณจะต้องได้ได้ข้อมูลพอถึงจะพูดได้
แล้ว
พอยัง
อย่างอีกคำถามหนึ่งค่ะ
อืม
อาจารย์แนะว่ามันควรที่จะมีการปรับเปลี่ยน
อืม อะไรนะ
สังคมไทยน่าจะมีการปรับเปลี่ยนคือแต่ก่อนเราก็เหมือนกับเคารพธรรมชาติเนาะอย่างที่อาจารย์ได้ว่า
อืม
การตั้งชื่อแสดงหรือพิธีกรรมต่างๆทางประเพณีของเรา
ครับ
มันยังแสดงว่าเรายัง ยัง
แต่
เห็นคุณค่าของธรรมชาติแต่ว่าในณปัจจุบันที่โลกมันเปลี่ยนไปความคิดของคนไทยก็เปลี่ยนเหมือนกันแต่เราจะปรับเปลี่ยนยังไง
ความคิดคนไทยที่เปลี่ยนนะนะผมจะบอกคุณให้นะส่วนมากชนชั้นกลาง ที่ถูก
Inside the ruling
ลัทธิทุนนิยมมันครอบงำจนเห็นว่าความรวยสำคัญ
their political power.
ความมีหน้ามีตาสำคัญความเป็นฝรั่งสำคัญเนี่ยยกตัวอย่างที่เราพูดถึงเนี่ย ไอ้เหมืองแร่ทองอะไรต่างๆเนี่ยเพราะความความโลภทั้งนั้น แต่ชาวบ้านเขาปฏิเสธมากเลย ชาวบ้านเขาต่อสู้ นี่ชาวบ้านเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าเรา
A lot about workers'
เพราะเขาอยู่กับธรรมชาติ
about trade
และเขายังไม่ถูกล้างสมอง ให้หันไปนับถือทุนนิยมบริโภคนิยม
อืม
ผมคำตอบของคนไทยเนี่ยอยู่ที่คนข้างล่าง เมื่อไหร่เราเริ่มนับถือคนข้างล่าง
Asking what is a communist
เดินตามคนข้างล่างไม่ใช่คนข้างล่างเดินตามคนข้างบนคำตอบอยู่ที่นี่
but also the head of the Communist
เนี่ยไอ้อะไรนะไอ้คสชอะไรต่างๆเนี่ย
<laughs> I can tell you.
ถ้าเขาลงไปมองหาคนข้างล่างเนี่ยเขาจะได้คำตอบ
First thing he does,
แต่เขานึกคนข้างล่างโง่
two Mercedes-Benz
Uh-huh.
จะต้องเป็นไปอย่างโลกาภิวัตน์ เป็นอย่างฝรั่ง
You know, when the head of the
และฝรั่งกระแสหลักมันก็มันก็ไปในทางทุนนิยมบริโภคนิยม ผมว่าเราต้องเปลี่ยนขั้นพื้นฐานเลยในแง่ของเราเนี่ยก็ต้องกลับมาพื้นฐานดั้งเดิม กลับมาคนข้างล่าง ไม่จำเป็นต้องถือพุทธก็ได้ มุสลิมก็เป็นได้คริสต์ก็ได้ หรือผีนับถือผีสางนางไม้ก็ได้ ขอให้นับถือที่จริงจังนั่นเอง
มีหลักการอะไรอยากจะแนะนำไหมคะในการที่ อาจจะเป็นคนชนชั้นกลางอยู่แล้วแล้ว เริ่มสนใจแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงอะค่ะ
ที่ผมพูดกับเยาวชนเมื่อเช้าเขาก็ถามมานี้นะ
On the metro.
ผมว่าข้อที่หนึ่ง
I was on the metro for a long time.
แต่ละคนเนี่ย
And the whole time she's like this.
จะต้องฝึกตัวเอง
Your neck is
ต้องรู้จักภาวนาด้วย ไม่ใช่ใช้ความคิดอย่างเดียว เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยคือลมหายใจ
I, I
แต่ตอนนี้เราหายใจเอาความเครียดเข้าไปเอาความเกลียดเข้าไปแล้วยิ่งตอนนี้เอามลพิษเข้าไป ต้องหัดหายใจที่ที่ทางสายพุทธเรียกอาอานาปานสติ รู้จักมีสติหายใจเอาความ สุขเข้าไปหายใจเอาเมตตากรุณาเข้าไปเปลี่ยนความเครียดความเกลียดให้เป็นความรักนี่พื้นฐานเลยเนี่ยต้องทำ แต่เท่านั้นไม่พอ
But you
เมื่อเรามีความ สงบในใจ
but you all win there.
มีสันติภายในต้องออกไปเอาสันติภายในเนี่ย มาปรับให้ภายนอกเป็นสันติด้วย
And then I
โดยเฉพาะพวกเราจะเป็นชนชั้นกลาง
I was meant to be at Saint-Denis.
ต้องมีเวลาออกไปเรียนรู้จากคนข้างล่าง คนยากไร้
I checked on
อย่าไปสอนเขา
G P S.
ไปเรียนจากเขา
It wasn't far from
และถ้าคุณเรียนจากเขาจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็จะถูกถีบถูกกระทืบอย่างแบบเขา
All the way back
มันสำคัญมากครับ
side of the city.
เมื่อชนชั้นกลางสบายเกินไป
More than one and a half hours
มีเครื่องหลอกล่อมากเกินไป ถ้าออกไปสัมผัสกับความทุกข์อย่างที่คนข้างล่างถึงความทุกข์เนี่ยเราจะฝึกให้ใช้เมตตาอย่างไรใช้กรุณาอย่างไรใช้มุทิตาอย่างไร
Tomorrow I switch
อันนี้นะครับเป็นเอาเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์เพื่อแก้ไขปัญหาให้สังคมทั้งในเรื่อง สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ทั้งในเรื่อง การนั้นรับเปรียบเอาความรุนแรง เราจะหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆโดยใช้อหิงสธรรมไม่ใช้ความรุนแรง
Now uh, the meeting of
พอยัง
พอแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อืม มาไปป่ะ